กันบอลได้ครับจะฝากไปขีดเขียน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาสำรวจราคางัว
อ่าใส่ตนตัวงัวคุ้ย อ่าสำหรับพี่น้องซื้อขายกันครับ
มาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรร้อยพี่น้อง
อ่าใส่สีสเปรย์หรือว่าสีไม่กี้ก็ดี
มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง
อ่าถ้าตกลงกันบอลได้ครับจะฝากไปขีดไปเขียนไปพ่น
บรรยากาศตาเสาคือคักพี่น้องเบิ่ง คือคักแห้งพี่น้องงัวหลายหลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง
อ่าใส่ตัวงัวตัวคุ้ยกันไปเด็ดขาดครับเด้อ
มีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายสวยงาม
เอาฝากบอกพี่น้องกันทุกคนไว้เอาพลคนกับญาติบ่ได้
งัวเลี้ยงมีเบิดพี่น้อง
พดลัดเลยก็มี
อ่าแต่ว่าบ้านสมหวัง Channel สิพยายามหาสายหูพี่น้องหาสายหูให้พ่อแม่พี่น้องได้
แล้วก็ตกลงกันบ่ได้อีก แล้วก็จะมีปัญหากันนะครับเนาะ
รับชมกันแฟนครับแฟนเพจฝากสายหูมาพี่น้องกะสิพยายามนะพี่น้องมื้อนี้
เอาฉะนั้นแล้วฝากบอกพี่น้อง คนซื้อ
ว่าสิมีบ่
คนขายว่ากันตกลงกันคุยกันสักก้อนครับ
สายหู มีคนถามหาหลายพี่น้องนะครับผม
ถ้าตกลงกันไม่ได้จะเฝ้าฉีดจะเฝ้าเขียน
ก่อนออก รอออกชมนะครับผมแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้อง
เอาบอกกันน้ำครับบางที่ก็สื่อสารกันบ่รู้เรื่องกันมี
ผู้ใดอยู่ไสแฟนคลับแฟนเพจอยู่ไสก็
เอาฉะนั้นแล้วก็บอกกันไปก่อนครับ
คอมเมนต์มาพี่น้องเนาะ คอมเมนต์กันมาว่าอยู่ไสฝนฟ้าฝนเป็นจังไดช่วงนี้พี่น้องเนาะ
ก่อนที่ตกลงกัน ก่อนที่ขีดเขียนลงไป
อ่ะผู้ใดมีข้อติชม
เอาเอ็นเคสีชมพูเบอร์ห้าครับ
อยากให้บ้านสมหวังวัวงามทายแบบใดทายงัวพันธุ์ใด
เอาในหาอักษรเอ็นเค
จะ แนะนำมาพี่น้องเนาะคอมเมนต์กันมาหลายๆพี่น้องเนาะ
สีชมพูเบอร์ห้า
จะได้ ตามใจพ่อแม่พี่น้องกันนะพี่น้อง
เอาได้ยินประกาศแล้วก็มาหาทางเจ้าของกล้วย
อ่ะ ไปย่างซะก่อนเนาะพี่น้องช่วงนี้
อยู่ของด้วยการเด้อครับตกลงกันไม่ได้ไปพ่นสีให้กันครับ
สายพอพันธุ์กับสีไทยเนาะพี่น้อง พยายามเนาะพี่น้อง
ไปพ่นสีงัวกล้วยไปแล้ว
เบิ่งบรรยากาศ ไปซะก่อนอ่ะ มาเบิ่งงัวงามเพิ่นเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่พี่น้อง
ฉะนั้นแล้วก็ให้เขาคุยราคากันไหมครับ
สวัสดีครับขออนุญาต แม่พันธุ์งามงามพี่น้องลูกพ่อใดฮือ
เจ้าว่าลูกพ่อได้บ่
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนเจ็ดห้า
บ่ เพิ่นท้องนำซะบ่
สามหนึ่งเลยเห็นนะครับ
แม่นครับ
ท้องพ่อใดบาดนี้
เจ้าของรถทะเบียนเจ็ดห้า
โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดพี่น้องใส่พ่อได้ใบบาดนี้
สามหนึ่งเลยเห็น
ล็อกกี้เจ้าร็อกกี้พี่น้องอ่านี่เจ้าร็อกกี้เพิ่นเพิ่นมีใบมีหลอดพี่น้อง
เอาได้ยินประกาศแล้วก็ไปขยับรถจะเข้านะครับ
วาย แซด หนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง เอส นะครับผมล็อกกี้เจ้าล็อกกี้เพิ่นใส่ไว้จักเดือนแล้วครับนี่
ได้เดือนสิเข้าสองเดือนละ
อ๋อกำลังสิเข้าสองเดือน ผ่านประมาณสองรอบกว่าเนาะสองรอบกว่าพี่น้องถือว่าผ่านแล้วว่าท่านได้ตรวจท้อง แต่ว่างามเลยพี่น้องสายพัฒนาเขาธรรมชาติเด้เนาะ เขาธรรมชาติเด้พี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องต้นโตเหลี่ยมโตสีสันน้ำไตงามพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับซ้ำนี่
มาเปิดได้สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันพี่น้องท้ายเพิ่นสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ในราคาทองกับเจ้ารอกกี้ เขาธรรมชาติสายพัฒนาพี่น้องเพิ่นมาจากไส
จากว่าปีครับ
ว่าปีปทุมสารคามพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่แปดเจ็ดเก้าครับ
สี่แปดเจ็ดเก้าเพิ่นมาจากว่าปีปทุมผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดแม่ท้องแล้วได้พี่น้องกับล็อกกี้สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จักหน่อยเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเนี่ย ไปเบิ่งสายเท่าพี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่สายเท่าก็งามพี่น้องสายเท่าเฮา สวัสดีครับขออนุญาต สายเท่าพี่น้องแม่สาวอยู่บ่ฮึ แม่สาวสายเท่าพี่น้องถ่ายเพิ่นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องโอ้ตด หูดีหน้าตาแข้งขาน้ำไตเนื้อหนังต้นโตดีพี่น้องสายเท่านี่ถ้าใจลูกนี่ใจลูกแดงนี่พี่น้องแดงจึ้งครึ่งได้ถ้าใจพ่อแดงสายเท่าเท่าเต็มพิกัดโบดเต็มพิกัดพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ซ้ำได้ ฮะ
เศร้าหกเศร้า
เศร้าหกพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เศร้าหกพี่น้องมาเบิ่งต้นโตเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งทางหนึ่งพี่น้องยี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นหกพัน ต้นโตดีอยู่เด้อพี่น้องสูงดีเนื้อหนังดีเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่สายเท่าใดเลยพี่น้อง ยาวอาลาดสองหกเพิ่นเปิดไว้แม่น้อยละบาดนี่
จะของผู้ใด
โอ้บ่แมนบ่ <laughs> นึกว่าแมนนำอ่ะฝากเบอร์โทรให้บาดนี่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
ศูนย์เก้าเก้าหก
ศูนย์เก้าเก้าหกเพิ่นมาจากไสฮึ
จากว่าปีครับ
ว่าปีสารคามพี่น้องสายเท่าสองหกเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องแม่บ่น้อยแม่ใหญ่เติบอยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อันยางต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สายบ้านๆเฮาก็หลายเด้อพี่น้องนี่งัวบ้านๆเฮา เบิ่งบรรยากาศ คือคักเลยพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรร้อยเอ็ดพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวบันสว่างงัวงามสิพาไปทางอีกทางหนึ่งพี่น้องทางนี้เป็นสายเหนืออยู่เนาะพี่น้องเนาะสายเหนือสายคุณเบิ่งบรรยากาศการต่อรองกันพี่น้อง อ่ะบรรยากาศการต่อรองคึกคักพี่น้อง อ่ะพ่อพันธุ์สำนี่ของผู้ใดเนาะพ่อพันธุ์ โอ้ตัวบักใหญ่ เป็นพ่อพันธุ์ใดพี่น้องนี่ผู้ใดเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้อง เพิ่นผูกไว้สายเนื้อส่วนใหญ่เพิ่นจะผูกไว้พี่น้องเพิ่นจะบ่สะดวกให้ข้อมูลปานใดสายเนื้อ มันจะผูกไว้ อ่ะย่างไปอีกทางนึงพี่น้อง ไปเบิ่ง อีกโซนหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศโอ้มาเบิ่งน้ำห้อยเอก ห้อยเอกอาจสามารถเพิ่นได้มามื้อนี้จังไดพี่น้องมาเบิ่งน้ำเพิ่น <laughs> สวัสดีครับห้อยเอกได้จังไดมามื้อนี้ บุ้ยสองแม่สาวท้องเนาะแม่สาวท้องแรกพี่น้องจักเดือนก่อน เจ็ดเดือนเลยพี่น้องท้องอ้างล่างท้องบักใหญ่สีออกบักตาลสุกสีมุมๆแหละพี่น้อง แม่บานๆแต่ว่าตนโตดีเนื้อหนังดีดีพี่น้องแม่นี่เปิดเท่าไหร่ห้อย สี่สิบสองในราคาทองเจ็ดเดือนนี่พี่น้องใส่พอได้ไหว
ที่ เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งในพี่น้องในทองเพิ่นบุ้ยพอดังพร้อม เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกออกมานี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งนี่จ่ายลูกสุดยอดอีหลี อยู่บ้านสมหวังชาแนลระดาฟาร์มนี่ได้ลูกออกมานี่อุ้ยลูก เค เอฟ นี่รับประกันได้เลยเบิ่งหลังเพิ่นพี่น้องเปวานแผ่นแป้น นี่คือแม่พันธุ์ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้สี่สิบ สี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยราคานี่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบได้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถ่ายเพิ่นอยู่มาเบิ่งแม่นี่ก่อนแม่นี่เปิดเท่าไหร่บาทนี่ สามหมื่นสองบ่ทองเด้เนาะ นี่แม่สาวอยู่สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้บ่ทองแต่ว่าสายพัฒนาพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นตะนอกตั้งตรงขาหน้ายาวอาลาดยืนยกดีดีพี่น้องน้ำไตงามกระชับดีแต่ว่าสีออกกาบไรแน่พี่น้องเครื่องดำหางยาว หางยาวพี่น้องยาว แม่พันธุ์ใดคือกันพี่น้องนี่ตัวนี้แต่ว่าสีออกกาบไรสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวนะครับผมสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้แม่นี่พี่น้องอันนั้นสี่สิบสองทองแล้วเจ็ดเดือนใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้มาเบิ่งถ่ายมันพี่น้อง อุ้ยมาเบิ่งหลังเพิ่น งามเด้พี่น้องนี่พูดอะ เบิ่งเครื่องเพิ่นงามพี่น้องของห้อยเอกมื้อนี้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอ้าฝากเบอร์โทรห้อยเอกบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่น้องได้มาสองแม่แม่ท้องเจ็ดเดือนสี่สิบสองแม่สาวพร้อมผสมสามสิบสองผู้ใดสนใจตัวใดโทรมาต่อรองหรือเอาทั้งสองตัวไปตั้งฟาร์มได้เลยเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆห้อยเอกมันมานะครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งอีกแม่หนึ่ง สวัสดีครับขออนุญาตได้มาสองแม่เนาะ อันนี้เขาธรรมชาติบ่ว่านี่กับแมน แม่สาวนี่กับแมนเอาแม่สาวหน่อยก่อนแม่สาวหน่อยเปิดเท่าไหร่ฮึ
แม่สาวน้อยนี่เปิดสองหมื่นพันจ้ะ
สองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องแม่สาวหน่อยสีสันพี่น้อง เนื้อหนังเนื้อหนังดีดีพี่น้องน้ำไตงาม น้ำไตแนวนี่น้ำงามพี่น้องชีพไตดีหนังดีเบิ่งต่างข้องามพี่น้องแม่พันธุ์เครื่องพา สีสัน สองหมื่นกับหนึ่งพันเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เลยเลยเขาธรรมชาติพี่น้องนี่เบิ่งเต็มโตพี่น้องสองหมื่นกับหนึ่งพันได้แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง ป่านนี้นี่ตัวนี้เขาแต่งบ่ฮือ หรือธรรมชาติ ธรรมชาติเด้พี่น้องสีออกกาบไรพี่น้องยาวใหญ่ขึ้นมาถ่ายสูงร้อยสามสิบได้ น้ำไตก็งามต้นโตดีพี่น้องเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดสองหมื่นห้าจ้ะ
สองหมื่นห้าพันนี่พี่น้องแม่สาวนี่พี่น้อง สองหมื่นห้าพันเบิ่งพี่น้องสูงอยู่นะพี่น้องนี่หน้าตาเพิ่นเขาธรรมชาติพี่น้องเขาบ่ได้แต่ง เบิ่งสองหมื่นห้าพันมาเบิ่งบาทนี่แม่ใหญ่ขึ้นมาท้องบ่คือแม่นี่ ท้องแล้วใส่พอเท่าไหร่ฮึ
เพชร
<laughs> โอ้เพิ่นมีใบอยู่อุ้ยต้นโตดีแม่ท้องพี่น้อง ใส่พอดัง ฮุตตันเจ้าฮุตตันพี่น้องอุ้ยฮุตตันสามเดือนกว่าพี่น้องพอดังในฮุตตันนี่รับประกันลูกตันตันชื่อลือล่ะลูกไส้ลูกสาวฮุตตันพี่น้องอ้าวเพิ่นมีใบมีหลอดครบพี่น้องสามเดือนแล้วเพิ่นว่า เปิดเท่าไหร่บาทนี่
สามหมื่นสอง
สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพันพี่น้องแม่เอาเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้ง ใส่หุดตันไว้ท้องสามเดือนแล้วแม่สาวนั่น สองอย่างก็คือ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแม่สาวหน่อยนั่นสองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องเอาสามตัวก่อนฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้า ยัง
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองเก้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ แปดเก้าเจ็ดเก้า
แปดเก้าเจ็ดเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดพี่น้องเพิ่นมาจากอาสามาเนาะ อาสามาร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ามาเบิ่งกับหอยบาดนี้ แม่นเบิดบ่นี่
แม่นจ้ะ
แม่นเบิดพี่น้องเขาเบิ่งเขาเขาเอิ้นเขาอย่างนอนนี่เขาบีเนาะ
ให้ลูก
เขาบีให้ลูกหัวโลนนี่บ่นี่ลูกเพิ่นอันนั้นบ่เจียว <laughs> อันนั้นบ่เจียวแม่สาวเอ้าแม่ลูกเปิดเท่าไหร่บัดนี้
แม่ลูกเปิดสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นกับห้าพันลูกสาวอยู่บ่
แม่ลูก
ลูกสาวได้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นเขา โลนธรรมชาติแม่เพิ่นเขาบี หน้าตาพี่น้องหูหูกระทบจักหน่อยนะแม่เพิ่นแต่ว่าลูกเพิ่นคุ้มหูได้แล้วพี่น้องสามหมื่นห้าพันเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้องขออนุญาตเพิ่นมาเบิ่งทางพี่ โตจากโค้งแน่พี่น้องบ่ทันเต็มบันไดพี่น้อง สามหมื่นห้าพัน แม่ลูกลูกแม่ นี่เครื่องเพิ่นเครื่องดำนี่ลูกสาวเพิ่นกับเครื่องดำพี่น้องลูกสาวเครื่องดำตนโตดีอยู่เลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองโตสามสิบห้าแม่สาวเปิดเท่าไหร่
แม่สาวสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันแม่สาวสองหมื่นสามพันนี่พี่น้องสองหมื่นสามพัน เพิ่นเปิดไว้ มีอีกบ่
ตัวละแม่
โอ้นี่บ่ เดี๋ยวจะไปขอเบอร์โทรเพิ่นเอาเอาลูกก่อน <laughs> เอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
หกศูนย์ห้าสอง
หกศูนย์ห้าสองพี่น้องแม่ลูกสามสิบห้านั่นลูกเพิ่นพี่น้องเขาโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่สาวหน่อยเท่าไหร่กันล่ะคือ
แม่สาวหน่อยสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพี่น้องแม่สาวหน่อยกับตนโตดีพี่น้องสีสันดีงามพี่น้องพอต่อรองต่อรองได้ทุกตัวเพิ่นได้มาจากอาสามารถเนาะห้อยเพชรอาสามารถบ่ห้อยเพชรอาสามารถ อ้าว ขอบคุณหลายๆหมานเด้อมาหาแม่เพิ่นบาทนี้ <laughs> สวัสดีครับขออนุญาต แม่ย่าวอาลาดพี่น้องต้นโตดีสี โอ้บ่มีสีอื่นแจ่มพี่น้องสีเข้มจัดจ้านเลยสีเพิ่นเครื่องดำพี่น้องหางยาวต้นโตดีน้ำไตงามพี่น้องบ่ทันท้องเด้เนาะ
ว่างในโทรทัศน์ติดคน
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นผสมไว้แล้วใส่พอได้ไว้ฮึ
พ่อเขาบ้านจ้ะ
อ๋อพอบ้านเพิ่นทับไว้แล้วเด้พี่น้องพอบ้านท้ายเพิ่นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเครื่องดำต้นโตดีแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยสีนี่บ่มีสีอื่นแจ่มพี่น้องปอดขนาดเลยพี่น้องเบิ่งเอาสีสันท้องแล้วเด้พี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่ราคาท้อง
เปิดสองหกห้า
สองหมื่นห้าพัน พี่น้องว่าตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นี่พี่น้องแม่พันธุ์แม่คอกแม่ขายตัวนี้ เพิ่นเพิ่นผสมไปแล้วแต่ว่าทับโตมาพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน มีอีกบ่ครับ
บ่จ้ะ
เบิดแล้วเนาะ อ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกศูนย์ห้า
สามหกศูนย์ห้า
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์เพิ่นมาจากอาสามารถร้อยเอ็ด ครบเนาะอันไปใส่อีกละผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งไปนำหาหัวหัวแลน
โอ้บ่ ว่าหลุดไปทางผุนเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานให้ได้ขายทุกตัว อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดชมพู่บุตรพี่น้องมื้อนี้คือคัก อ่ะ มาเบิ่งแม่สาวหน่อยผู้ใดว่างามที่พี่น้องยืนเท่ขนาดเลยเพิ่นได้ขายกันแล้วบ่ตัวนี้ เพิ่นขายกันแล้วบ่นี่ บ่ของผู้ใดเนาะหรือของห้อยเพิ่นนี่บ่ เพิ่นกำลังนับเงินกันอยู่ <laughs> แม่สาวงามพี่น้องทางพี่อ่ะเพิ่นกำลังติดภารกิจอยู่เพิ่นนับเงินกันอยู่ย่างต่อ งามสูงใหญ่ งามดีพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งทางพี่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ ไอ้ห้อยดาราสวัสดีครับแม่ลูกบ่ แม่ลูกตัวนี้สีกาบไรพี่น้องแม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องนมสีเต่าน้ำไตอ่างทองดีเนาะอ่างอ่างลางเพิ่นเอิ่นอ่างลางนี่ลูกเพิ่นลูกสาวลูกลูกชายนี่ ลูกสาวดิพี่น้องอุ้ยลูกสาว
นี่เรารับส่งพร้อม
ลูกสาวงามตนโตเลี่ยมจัดขนาดพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
บักเคสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง ในลูกสาวเพิ่นพี่น้องอุ้ยเบิ่งเหลี่ยมเพิ่นพี่น้องเหลี่ยมโตจัดดีนี่ลูกสาวนั่นแม่เพิ่นแม่สูงแม่ใหญ่หกหมื่น
ถ่าย หกหมื่นหา
หกหมื่นห้าพันพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกลูกสาวเคเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเขางามงามหน้าตาดีเนื้อหนังดีเหลี่ยมโตดีพี่น้อง
เขาเขาบริกี้ยาก
เขาบ่ได้จี้ยากโลนธรรมชาติหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ห้อยดาราได้มาคมเดียวบ่ห้อยดารา
โลนธรรมชาติ
โอ้นี่กำลังถามหาว่าแม่สาวผู้ใดเบิ่งแม่สาวนี่พี่น้อง
สี่สาม
สี่สิบสามนี่พี่น้องแดงจึงเคือง
แถววัวสิบเจ็ดเดือน
กำลังได้แขวหัวสิบเจ็ดเดือนเพิ่นว่า ยังบ่ทันผสมเนาะ
วอ
สิบเจ็ดเดือนเท่านั้นพี่น้องให้สองปีก่อนเพิ่นว่ายาวอาลาดสูงพร้อมหนึ่งร้อยสี่สิบบวก เบิ่งเครื่องดำชัดเจนเลยพี่น้องหางเพิ่นงามงามพี่น้องน้ำไตดีสี่สิบสามอุ้ยพี่น้องของหอยดาราได้มากมื้อนี้งามขนาดพี่น้องสุดยอดสุดยอดอ้าว ฝากเบอร์โทรหอยดาราเอาลงปกอ้าว
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
โทรมาเลยมีรถรับส่งพร้อม
หอยดารา
ส่งทั่วไทย
หอยดารานี่สุวรรณภูมิบ่หือ
แม่สุวรรณภูมิหมู่หาทุ่งหลวงสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮา โอเคเลย
หมู่หา
ส่งฟรีอีกเพิ่นว่าแม่ลูกนี่หกห้า อันนั้นสี่สิบสามแม่สาวงามงามพี่น้องสิบเจ็ดเดือนสุดยอดเลย
เอา เอาเอาสามตัวเลยก็ได้
เอาสามตัวเลยก็ได้ลดให้เป็นพิเศษ
รถอะไรพิเศษเลย
ส่งฟรีให้เป็นพิเศษเอ้าขอบคุณหลายๆหมานหอยดารามันหมานเด้อ เบิ่งบ้านสมหวังง่วงงามเห็นน้ำเนี่ย <laughs> ฝากน้ำเนี่ยครับผม มาเบิ่งสวัสดีครับขออนุญาตลูก แม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องต้นโตดีสีสันดียาวอาลาด คลิปหูชัดเจนมากเลยพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นยังหน่อยๆอยู่เด้พี่น้องแม่สาวยังหน่อยๆอยู่ เปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดสองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพัน พี่น้องแม่สาวหน่อยคลิปน้ำไตดีต่อรองได้อีกเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดำพี่น้องน้ำไตดี งามพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ เบิ่งถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นต้นโตดีหนังหนาพี่น้อง หนังย่นๆ เบิ่งเอาพี่น้องสองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน เพิ่นเปิดไว้เพราะต่อรองพี่น้องต่อรองใดเพิ่นว่า
นอได้
เพิ่นมาจากไสขึ้นลูก
อาจสามารถ
อาจสามารถร้อยเอ็ดเนาะอ่ะฝากเบอร์โทรให้ลูก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
สองแปดสี่หก
สองแปดสี่หก สองเก่าเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับ อ่าห้อยเพิ่นเพิ่นเปิดไว้สองเก่านะเบิดแล้วบ่ลูก
อ้ายทายแล้ว
โอ้โอ้ทายแล้วทายแล้วเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ เป็นไงครับมื้อนี้ได้มาจากตัว
ท่านได้อยู่ค่ะท่านได้อยู่มื้อนี้
ได้ขายแล้วบ่
บ่ค่ะ
ใส่ยังโอ้มาซื้อบ่บ่บ่ทันใดอยู่โอ้มักตัวใด <laughs> เบิ่งอยู่โอ้เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่อ้าวมันหมานเด้อครับโอเคครับผม ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ สาม บ่ทันได้ขายตัว นี่บ่
แม่นครับ
โอ้นั่นแม่สาวพี่น้องเบิ่งเบิ่งแม่สาวเปิดเท่าไหร่คือแม่สาวนั่นคือ
เปิดไว้สาวสี่ห้าร้อย
เศร้าสี่ห้าร้อยพี่น้อง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย พี่น้องเบิ่งต้นโตหน้าตา สูงร้อยสามสิบได้ความสูงเพิ่นเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องหน้าตาเพิ่น สองสามเพิ่นเปิดสองสามซื่อๆบ่หรือห้าร้อย โอ้สองสี่ห้าร้อยเนี่ยสองสี่ห้าร้อยเป็นลดราคาให้เพิ่นแม่สาวเด้พี่น้องสีสันดีเครื่องดำเด้พี่น้องสองสี่ห้าร้อย ต้นโตดีพี่น้อง เบิ่งพี่น้องน้ำไตหางงามหน้าตาสองสี่ห้าร้อยสองหมื่นสี่พันห้าร้อยอันนี้แม่ลูกกันบ่ โอ้แม่ลูกพี่น้องนี่ลูกสาวมีลูกสาวเพิ่นบ่ทันเต็มปานใดเนาะ โอ้ใส่หญ้าเข้าไปนี่พี่น้องเบิ่งบ่เป็นได้นี่ เนาะขาดน้ำเลี้ยงแน่นี่นึงนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่สีสันดีดีโคมนี่เปิดเท่าไหร่ สองตัวได้พี่น้องสามห้าบ่แม่นลูกสาวหน่อยได้ลูกสาวใหญ่เติบแต่วันบ่ทันเต็มพี่น้อง สามหมื่นห้าพันนี่พี่น้องนี่แม่นี่ลูกนี่โอ้แม่งามสีสันดีแม่ สามหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เอาทบทวนตัวนี้สองหมื่นสี่พัน ห้าร้อยพี่น้องแม่สาวผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดกระโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดเพิ่นมาจากไสฮึ โพชัยร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดสี่หนึ่งสี่ สาม ห้าแม่นวะ สามห้าสองสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆมัน ครับผม เห็นแล้วบ่งัวไปหางัว ว้ายวันเห็นบ่ ได้ยินว่าไปหางัวว่าซั่น อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลังต่อรองกัน ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาสามครับ
โอ้นี่แม่บักใหญ่พี่น้องท้องเด้เนาะนี่เนาะ ท้องบ่
เออเขาว่าท่องครับ
เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีเอกสารเนาะแต่ว่างามพี่น้องโอ้ยเบิ่งแม่บักใหญ่หน้าสดๆอยู่เด้พี่น้องหน้ายังสดๆอยู่เบิ่งหูเพิ่นงัวลูกแรกและเบิ่งต้นโตเพิ่นท้ายเพิ่นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้โตดี เป็นตาท้องคือว่าละเบิ่งพี่น้องโอ้หนังดีหางเกือบลากดินพี่น้อง ต้นโตดีดีเครื่องดำชัดเจนมากเลย ใหญ่หนาน้ำไตงามน้ำไตถึงพี่น้องเขาเอิ้นน้ำไตถึงโยกดีเปิดเท่าใดแม่นี่
เปิดสามสิบเอ็ด
ว้ายพี่น้อง สามสิบเอ็ดว่าซ่านงัวบักใหญ่เด้พี่น้อง
ไอ้แม่นี่แม่นี่เบิ่งนี่นี่
อันนี้โคมนี่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดสองโตป้าดโธ่ แม่กะใหญ่ลูกกะใหญ่เด้พี่น้องนี่เบิ่งลูกชายเพิ่น
เออนั่น
สุดยอดเลยเบิ่งหน้าตาลูกชายเพิ่นพี่น้องสีสันดีดีลูกชายเพิ่น สามสิบเอ็ดเพิ่นว่าอุ้ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง <coughs> ขออภัยพี่น้อง โคมนี่สามสิบเอ็ดพี่น้องป้าโธ่ใหญ่แม่ใหญ่ร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นเนาะ อุ้ยเบิ่งน้ำไตดีงัวลูกแรกอยู่ลูกแรกผูลูกต่อไปแม่เพิ่นว่า ใจลูกสีแดงจัดจ้านมากเลย สองตัวสามเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นเอ็ด
สี่หมื่นเอ็ดพี่น้องสองตัวสี่สิบเอ็ด โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ต่อได้
ตัวนั้นสามสิบเท่าไหร่กันนี่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด ฝากเบอร์โทรในบ้านนี่ครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามห้าสาม
สามห้าสาม
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
ห้าห้า
ห้าห้าเพิ่นมาจากไสเหรอ
จากคำบังหนาม
คำผักน้ำกุดชุมยโสธรพี่น้องสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม พูดมาเบิ่งสายหูพี่น้องสายหูตัวนี้
ใช่เด้อบอกพ่อเด้อ
ใช่ก่อ
พ่อซ้าย
พอไส้
เออบอกซื้อเขาจากนี่
บ่ พอไส้คำผักหนามเนาะกุดชุม
พ่อกากันได้
พ่อกากระไดพ่อไส้เพิ่นไปใส่บ่เห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อ
พ่อซ้ายเพิ่นเฒ่าแล้วบ่มาดอก
บ่ คือจังเห็นเพิ่นตะกี้วะ มันย้อมกันนี่แหล้วเนาะสายหูเนาะโอ้ยพี่น้องเบิ่งสายหูป้าโทษพี่น้อง
ถบน้อยนึงครับ
หูกระทบพูดอะเบิ่งหูเพิ่นพี่น้องงามมีคนถามหาดิพี่น้องนี่ล่ะผมมาพยายามหาสายหูให้เพิ่นสายหูกระทบให้เพิ่นพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจกำลังมักโค้งสางพี่น้อง แม่เจ้าสี่เอาไปใส่บามันพอดังๆสุดยอดอีหลีเด้พี่น้องเพราะว่าโค้งสร้างมันได้เบื้องหน้าตาเพิ่นเนาะเขาเอิ่นว่าหน้าอินเทรนหน้าสวยหน้างามโยกสูง ท้ายสูงร้อยห้าสิบห้าได้ความสูงเพิ่นเบิ่งเบิ่งเต็มตัวพี่น้องอีหลาหันหน้ามาโชว์ความสวยท้องว่างอยู่เด้เนาะ ท้องว่างอยู่พี่น้องอุ้ยแยกลูกมาพี่น้องเบิ่งแม่แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเครื่องดำงามดีเปิดเท่าใดบัดนี้
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นนี่พี่น้องราคาหัวตัวนี้สี่หมื่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเครื่องดำหางยาวต้นโตดีดีพี่น้องเอาไปแม่แม่ของแม่ค่ายแม่พันธุ์สายหูกระทบ นะครับผมสายหูพูดอะโค้งสร้างนี่บ่ต้องห่วงหนังหนาสายใหญ่ บ่ต้องห่วงพี่น้องเรื่องโค้งสร้างเอาไปใส่พอบามันดังๆสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองต่อรองได้อีกอยู่เนาะต่อรองได้อีกเอามาตัวเดียวนี่บ่
นี่ครับนี่
โอ้นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งแม่ลูกบ่
สามห้าครับนั่น
แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
แม่ลูกสายซาโลเล่สามสิบห้าได้พี่น้องลูกสายเอาไปขุนนอนหนึ่งลูกชายเพิ่นเนาะสามสิบห้าได้พี่น้องสองตัวนี่พี่น้องบุ้ยสายซาโลเล่ ลูกผู้ แม่สามสิบห้าสองตัวนี่คือสายซาโลเล่ลูกชายนี่บ่ต้องห่วงอ้วนเร็วซาโลเล่บ่ต้องห่วงอ้าวอันนี้แยกลูกคือกัน ยี่ยี่สิบเก้าพี่น้องเพิ่นแยกลูกมายี่สิบเก้าอันนี้สาย อ่า งัวกลางงัวบานๆพี่น้องแต่ว่าใหญ่เขาเอิ้นไทยใหญ่พี่น้อง สูงไทย สูงสูงร้อยสามร้อยสี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง ยี่สิบเก้าอุ้ยพี่น้องราคายี่สิบเก้า นี่ยี่สิบเจ็ดอุ้ยตัวนี้หนังหนาซาใหญ่ตนโตดีทองอ่างลาง บ่แม่นทองหรอบ่ตัวนี้
ยังยังครับยัง
ยังบ่
ครับ
ปาด ว่าแม่นทอง อุ้ยยี่สิบเจ็ดปาดเพิ่นได้มามื้อนี้ สุดยอดแต่ละโตพี่น้องสองเก้า
สาม
สาม สามหยังก่อ
สามห้า
สามห้าสองโตรับแม่บักใหญ่สี่หมื่นพี่น้องป้าโทรเพิ่นได้มาเอาฝากเบอร์โทรบาทนี่พี่น้อง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ดหกบ่
ครับพ่อ
พ่อพ่อคอน
กุดชุ่ม
กุดชุมยโสธรพี่น้องอันทายตะเพิ่นบ่ท่านได้ออกปกเอาเสียเอาออกปกเอาไปยืนกับหัว สายหัวแน่เอาเบิ่งกับของเด้อบ้านสว่างง่วงงาม ครับ เบิ่งพี่น้องพ่อค้อนเพิ่นได้มายกสูงสูงพี่น้องบุ้ยพูดอ่ะ สี่สิบได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ซ้ายหูอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผมผู้ใดสนใจโทรมาอ้าวมาเบิ่งบาทนี่ แม่สาวหน่อย เขาเอิ้นสีหยังสีแมงกีนูนอุ้ยแดงจัดจ้านพี่น้องแมงกีนูนต้นโตปุ้ยตันจือลือเบิ่งตะหนองตั้งตรงขาหน้าพี่น้อง ลูกพ่อดังในผมว่านี่เนาะเบิ่งต้นโตลูกบักเคเอพุ่นละเนาะมันต้นโตดีเนาะ อุ้ยถ่ายสูงร้อยสามสิบได้แต่ว่าต้นโตนะไปลูกไป ไปไปไปเพิ่นกำลังไล่งัวพี่น้องอ่ะมาเบิ่งถ่ายเพิ่นถ่ายเครื่องดำพี่น้องเบิ่งหางเพิ่น หนังดีพี่น้องหนังหนาซาใหญ่แข้งขาดีดีพี่น้อง ฮะ
ลึ่งลึกดี
เนาะเรื่องดีงามดีพี่น้อง เปิดบ้านนี่
สามหมื่นแปดครับ
สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องลูกมีเรามีก่อพี่น้องงามงามพี่น้อง
แดงเข้มเลยบ่มีด่าง
แดงเข็มแข้งขาดีสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ ตัวเดียวนี่บ่
ครับ
โอ้ตัวเดียวอ่ะ ฝากเบอร์โทรในบ้านนี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เก้าหนึ่งสองสาม
เก้าหนึ่งสองสาม สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายสบายต้นโตมันดีพี่น้อง
ครับ
เนื้อหนังดีสามสิบแปดต่อรองอีกจักหน่อยเนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองอีกจักหน่อยเอ้าเพิ่นมาจากไสล่ะลืม
กุซุ่มครับ
กุดชุ่มยโสธรคือกันเอ้า มันหมานเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมฝากบ้านสมหวังวัวงามน้ำเนี่ย บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามอ่า ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์ได้ความเมตตาสงสารจากพ่อแม่พี่น้องมาเป็นระยะและสักระยะหนึ่งก็ซอยกันต่อไปพี่น้องเนาะพอได้มีกำลังใจในการพาพี่พาน้องชมงัวงามที่ตลาดนัดต่างๆพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่คอมเมนต์มาพี่น้องอยากเบิ่งงัวสายใดอยากเบิ่งงัวประเภทใดหรือว่าฝนอยู่ทางบ้านพี่น้องเป็นจังใดก็คอมเมนต์กันมาหลายๆพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพอกันแค่นี้ก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมบัติงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ